สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผู้ชายเล่นรถนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปตอนที่ 3 ของรายการตู้ทึบวิทยานะครับ รายการที่จะนำข้อมูลสาระดีๆ ในเรื่องของรถกระบะตู้ทึบนะครับ เพื่อเป็นความรู้สำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมคนไหนก็ตามนะครับ ที่มีความสนใจที่อยากจะทำงานในสายงานนี้ และเข้ามาศึกษาหาความรู้มาหาข้อมูลนะครับ ก็ติดตามกันได้เรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะทำตอนต่อไปเรื่อยๆนะครับ อยากรู้อะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม ในตอนที่ 3 นี้นะครับ ก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของการเลือกซื้อรถนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับ ตัดสินใจได้แล้วว่าเราจะทำงานตรงนี้ เราจะออกรถแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับ ว่าเราจะ ต้องเลือกรถที่มีสเปคประมาณไหนนะครับ เพราะว่าบางครั้งการที่เลือกรถผิดสเปคเนี่ยมันจะทำให้เราเสียโอกาสในการทำงานในบางงานไป นะครับ เริ่มกันที่ข้อ1นะครับ ข้อ1เนี่ยจะเป็นเรื่องของสีนะครับ รถกระบะ ที่นำมาวิ่งงานติดตู้ทึบเนี่ยผมเน้นให้ใช้สีขาวเป็นหลักเลย นะครับ เพราะว่าบางงานนะครับก็จะมีการกำหนดสเปครถมานะครับว่าต้องใช้รถสีขาวเท่านั้นนะครับ เรื่องของเหตุผลผมไม่แน่ใจ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของความที่มันดูสะอาดดูเรียบร้อยนะครับเขาก็เลยให้ใช้รถสีขาวนะครับ ฉะนั้น ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นรถยี่ห้อไหนก็ตามนะครับ แล้วมีสีอื่นๆให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเทา สีดำ สีเทาดำนะครับ ก็ อยากให้เลือกสีขาวไปเลยนะครับ การเลือกสีขาวเนี่ยมันก็มีข้อดีนะ เพราะว่าราคามันไม่ถูกบวก นะครับ อันนี้ผมก็สงสัยเหมือนกันนะ แต่ก็ติดอยู่ในใจนะครับว่า ถ้าเราเลือกรถกระบะตอนเดียวเนี่ยนะครับ เราเลือกรถสีขาว จะเป็นรถที่ราคาถูกมากนะครับ คือราคาถูกที่สุดเลยนะครับ เราเปลี่ยนสีเราจะถูกบวกราคาเพิ่มนะครับ เอาสีเทาบวก 7,000 บวก 10,000 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นรถพวกรถเก๋งรถที่รถครอบครัวนะครับ ถ้าเอาสีขาวเนี่ยบวกราคานะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ในเรื่องของสีเนี่ยก็เน้นว่าเป็นสีขาวก็แล้วกันนะครับ ข้อ2นะครับ รถกระบะใช้เป็น single cab หรือว่ารถหัวเดียว รถตอนเดียวนะครับ ที่ให้เลือกรถตอนเดียวเนี่ยนะครับมันมีข้อดีนะครับในเรื่องของราคานะครับ ราคารถมันถูกนะครับ มัน 500,000 กว่าบาทเนี่ย 500,000 ต้นๆ 500,000 กลางๆประมาณนี้แล้วแต่ยี่ห้อ นะครับ ราคาถูกนะครับ มีโอกาสรับงานได้หลากหลายนะครับ เพราะว่าบางงานก็กำหนดเลยว่าใช้รถตอนเดียวสีขาวเท่านั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยเลือกรถเป็นตอนเดียวรถหัวเดียวหรือว่ารถ single cab นะครับ แล้วก็ราคามันถูกกว่ารถกระบะ cab รถกระบะ4ประตูนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดเราจะเลือกรถเป็นรถ cab เนี่ยเราต้องบวกราคาเพิ่มไปนะครับ บางรุ่นก็เพิ่มเป็นแสนเลย นะครับ ฉะนั้นเลือกเป็นรถตอนเดียวไปก่อนนะครับ ผมเข้าใจนะครับว่า ท่านผู้ชมหลายคนนะครับ รวมถึงผมก่อนจะซื้อรถผมก็ตัดสินใจเหมือนกันว่าผมจะซื้อรถแคปดีไหม เพราะว่า เราก็ ไม่ได้มีกำลังทรัพย์ที่จะซื้อรถได้บ่อยๆ ถูกไหมครับ เราก็อยากจะใช้รถคันเดียวที่มันใช้อเนกประสงค์ใช้ในครอบครัวได้ใช้ทำงานได้นะครับ แต่ทีนี้ ผมอยากให้มุ่งเน้นไปที่การทำงานเป็นสำคัญนะครับเพราะว่าเราออกรถมาเราต้องการทำงานนะครับฉะนั้น เราควรจะเพิ่มโอกาสในการที่เราจะได้งาน มากที่สุดนะครับเลือกรถตอนเดียวไปเลยนะครับ จะได้ ไม่เสียใจกับบางงานที่เราพลาดไปถ้าเกิดเรารถเราสเปคไม่ได้นะครับ ข้อ3นะครับ เลือกรถเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เพราะว่ารถกระบะเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยนะครับ บางรุ่นนะก็จะมี เกียร์ออโต้ให้เลือกนะครับอย่างเช่น Isuzu ใช่ไหมครับ ผมอยากให้เลือกเป็นเกียร์ธรรมดาเพราะว่า หนึ่งนะครับเป็นเรื่องของราคานะครับเกียร์ธรรมดาราคามันจะถูกที่สุดในบรรดารถกระบะเลยนะครับแล้วก็2นะครับประหยัดน้ำมันกว่านะครับ3ซ่อมบำรุงง่ายทนทานกว่านะครับ รถเกียร์ธรรมดาเนี่ย มันจะทำให้เรานะครับประหยัดต้นทุนในการทำงานได้มากที่สุด นะครับผมแล้วก็เข้าใจนะว่าอยากจะใช้รถให้มันสะดวกสบายนิดนึงนะครับเพียงแต่ว่า เชื่อผมเถอะใช้รถเกียร์ธรรมดาดีกว่านะครับ เราใช้รถอะมากกว่ารถ บ้านทั่วไปหลายเท่านะครับเรา save ต้นทุนของเราดีกว่านะครับ ข้อ4นะครับ เป็นเรื่องของยี่ห้อนะครับยี่ห้อเนี่ย ตามใจชอบเลยเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับคือแล้วแต่เราชอบเลยแต่ว่าผมอยากให้เลือกยี่ห้อที่มันทนทานหน่อยแล้วกันนะครับที่เขาใช้ทั่วๆไปก็จะมี Isuzu Toyota Mitsubishi Nissan นะครับ4ยี่ห้อนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่า4ยี่ห้อนี้ผมคิดว่าอะไหล่หาง่ายนะครับอะไหล่เทียบอะไหล่แท้เยอะแยะเต็มตลาดนะครับคนใช้ทั่วไปนะครับใช้มานานหลายปีนะครับรถพวกนี้ทนทานเห็นใช้ส่งของกันอยู่ทั่วไปเลยนะครับไม่น่ากังวลอะไรนะครับ ส่วนยี่ห้ออื่นๆนะครับอย่าง Mazda อย่างเงี้ยMG นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเรื่องของอะไหล่นะครับบางทีอาจจะหาอะไหล่ทั่วๆไปจากร้านอะไหล่ไม่ได้นะครับอาจจะต้องไปเบิกศูนย์ซึ่งราคามันจะค่อนข้างแพงนะครับก็อยากให้เลือกรถในยี่ห้อที่เรา ที่มันทนทานที่เขาใช้กันทั่วไปแล้วกันนะครับถ้าอยากจะได้ส่วนลดเยอะๆนะครับก็ดู Mitsubishi Nissan นะครับ รถพวกนี้ จะมีส่วนลดเยอะนะครับเพราะว่าเซลล์เขาดันนะครับเขาอยากเพิ่มยอดนะครับเราก็จะต่อรองได้มากนะครับแต่ถ้าเกิด คิดว่า ตรงนั้นไม่ได้เป็นปัญหาอยากจะได้รถที่ มีโอกาส ในการขายต่อราคามันแข็งหน่อยนะครับก็เลือก Isuzu Toyota ครับผม ข้อ5นะครับ เลือกรถกระบะเตี้ยนะครับ คือบางคนเนี่ย เคยมีเพื่อนๆทักมาถามผมด้วยนะว่า ใช้รถกระบะยกสูงดีไหมนะครับได้ไหม ใช้ได้ครับแต่ว่าผมไม่แนะนำนะครับ รถกระบะยกสูงเนี่ยผมก็เคยขับนะเคยเอามาส่งของด้วยมันเหนื่อยนะครับเวลาเราขึ้นของเนี่ยนะครับเนื่องจากความสูงจากท้ายกระบะ กับพื้นเนี่ย มันสูงนะครับ เวลาเรายกของขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างลำบากนะครับแล้วก็ การ การเสริมต่อเติมช่วงล่างเนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นรถยกสูงเนี่ยมันจะทำได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ถ้าเกิดเวลามีการแบกหนักๆเนี่ยนะครับรถยกสูงมันโคลงนะครับ มันขับแล้วมันไม่ค่อยมั่นใจนะครับหลังมันจะย้วยๆแล้วหน้ามันจะแอ่นๆนะครับถ้าเกิดใช้รถยกสูงนะ ก็ เลือกเป็นรถกระบะเตี้ยแล้วกันนะครับเรานำรถมาทำงานนะครับอย่างที่บอกไปต้องการรถคันนี้มาเพื่อทำงานนะครับใช้เป็นรถกระบะเตี้ย จะทำให้เราทำงานได้ง่ายมากที่สุดนะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับข้ออื่นๆก็อย่างเช่นเรื่องของ การออกรถเนี่ยนะครับออกที่ไหนดีนะครับก็ ผมว่าออกตามงานก็ได้นะถ้าไม่รีบนะงานพวกงานมอเตอร์เอ็กโปมอเตอร์โชว์อะไรพวกนี้นะครับรอตามงานเนี่ยแล้วก็เข้าไปคุยตามบูธก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครอยากได้รถและไม่อยากรองานอีกตั้งหลายเดือนนะครับก็ ติดต่อไปที่ศูนย์บริการดูตามเพจของเซลล์ต่างๆใน Facebook นะครับมีคนทำเพจเยอะแยะนะครับทักไปถามให้เขาคำนวณเป็น ตารางผ่อนตารางดาวมาก็แล้วกัน นะครับแล้วก็ลองโทรไปถามรายละเอียดดูนะครับ แล้วก็เมื่อเราพูดคุยกับเซลล์แล้วนะครับเมื่อเรา คิดว่าเราจะเอารถ เมื่อเราคิดว่าเราจะได้รถแล้วเนี่ยนะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ พูดคุยกับเซลล์นะครับในเรื่องของการจดทะเบียนรถให้เป็น ทะเบียนเชิงพาณิชย์นะครับเพราะว่า บางครั้งเนี่ยนะครับเซลล์เขาไม่รู้ไงว่าเราจะเอามาทำงานเอามาวิ่งงานขนส่งนะครับถ้าเขาจดเป็นรถส่วนบุคคลธรรมดามาเนี่ยนะครับถ้าตำรวจเรียกแล้วเขาดูเอกสารรถเนี่ยบางทีอาจจะมีปัญหาได้นะครับให้เซลล์จดเป็นรถ เพื่อเชิงพาณิชย์ไปเลยนะครับบอกเขานะครับเขาเข้าใจอยู่เขารู้อยู่นะครับ ถ้าเกิดมีโปรโมชั่นติดตู้ทึบก็ให้เขาติดมาเลย นะครับหรือว่าถ้าเกิดเขาไม่มีเนี่ยก็ลองถามเขาดูว่าถ้าจะเอาไปติดเองข้างนอกเนี่ยแต่ว่าช่วยจดทะเบียนเป็นเชิงพาณิชย์ให้หน่อยได้ไหม นะครับประมาณนี้ครับก็ลอง นำไป พิจารณาดูนะครับในการเลือกรถนะครับอันนี้ ก็เป็นข้อแนะนำจากผมนะครับที่ทำงานมาในสายงานนี้สักระยะหนึ่ง นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับมี ความคิดเห็นต่างๆนะครับหรือว่ามีข้อเสนอแนะต่างๆนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาด้านล่างได้นะครับถ้าข้อมูลไหนผมผิดนะครับก็มาช่วยกันแก้ไขได้นะครับ สุดท้ายนี้เด็กผู้ชายไม่เคยโตขึ้นเลยเพียงแค่ของเล่นชิ้นใหญ่และแพงขึ้นก็เท่านั้นครับ สวัสดีครับ